ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพบปะผู้บริหารและมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้ที่ผ่านการประเมินและคัดเลือกโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียน ครูนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ครับ ที่ห้องประชุมกังสดาลโรงแรมยะลาแกรนด์พาเลซอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานการประชุมผู้บริหารโรงเรียนเอกชนสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลาร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและมีการสรุปผลการดำเนินงานของสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลาจากนั้นได้มอบเกียรติบัตรให้นักเรียนครูผู้สอนสถานศึกษาหน่วยงานต้นสังกัดและสถานศึกษาที่มีคะแนนสูงสุดระดับสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลาของการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ประจำปีการศึกษา 2565 และมอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนครูผู้สอนสถานศึกษาหน่วยงานต้นสังกัดสถานศึกษาที่มีคะแนนสูงสุดระดับสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลาของการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านอิสลามหรือ iNet ปีการศึกษา 2565 ครับ
สำหรับผลการประเมินและคัดเลือกโรงเรียนผู้บริหารครูและนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้เข้าเฝ้ารับพระราชทานรางวัลประจำปีพุทธศักราช 2565 ระดับจังหวัดยะลา ประเภทโรงเรียนขนาดเล็กได้แก่โรงเรียนยันยาวิทย์อำเภอเมืองยะลาโรงเรียนขนาดกลางได้แก่โรงเรียนศรีฟาริดาบารูวิทยาอำเภอรามันส่วนประเภทผู้บริหารโรงเรียนขนาดเล็กค่ะได้แก่นายสราวุธอับดุลกอเดยานยาโรงเรียนยันยาวิทย์อำเภอเมืองยะลาประเภทครูผู้สอนวิชาสามัญโรงเรียนขนาดเล็กได้แก่นางสาวคอลียะดอเลาะโรงเรียนดำรงธรรมวิทยาอำเภอบางนางสตาและประเภทครูโรงเรียนขนาดใหญ่ได้แก่นางหาตินีมาเสง โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิอำเภอเมืองยะลาค่ะ